ไปครับก็สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับผม ก็มาพบกับผมนับช่อง YouTube นับคิงผักกางมุ้ง แล้วก็สวัสดีนะครับ ไปยังเฟซเพจเฟซบุ๊ก รวยรู้จักยาวครับดีอาทีพี บายคิงผักกางมุ้ง คลิปนี้ก็มารับชมครับ รถใหม่อีกแล้วพี่น้องคลิปนี้ ชมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ แม่ SUMITUMO ครับ HS 210ครับ จีดกพี่น้อง ตัวนี้เป็นตัวธรรมดาครับ แกะกล่องนะครับ มาลงงานนี้อันแรกครับเลียริ่งพี่น้องขุดต่อมายางนะประมาณ20 ไร่นะครับ สองแปลงพี่น้องติดต่อกันครับ ลงมาได้2 วันแล้วพี่น้อง SUMITUMO ครับ ตัวนี้นี่ใช้กล่องยนต์ของอีซูซูนะครับ CSJ1 นะพี่น้อง สี่สูบครับ Direct Injection นะครับ157แรงม้าครับที่ 1,850 รอบต่อนาที ระบายความร้อนด้วยน้ำครับระบบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากกดติดตามให้ด้วยพี่น้อง มาพร้อมกับปั๊มไฮดรอลิกนะครับคาวาซากินะครับ K3V จากประเทศญี่ปุ่น ช่วงล่างก็ roller 7ลูกนะครับ carrier 2ครับ การ์ดโซ่1ใบแตก80 เซน ตัวนี้นี่เป็น carrier พี่น้อง ตัวนี้เป็น carrier ครับ นี่ครับช่วงล่าง เวมยังดำๆอยู่เลยพี่น้อง รถใหม่ครับรถใหม่ ถ้าเป็นตัว F6 นี่210 F6 นี่พี่น้อง จะเป็น roller ครับ แล้วก็จะมีดำ สองล้อนำมานะครับ แต่ตัวนี้เป็นตัว ธรรมดาพี่น้อง standard นะครับ ปุงกีก็ 0.93 ครับลูกบาศก์เมตร 5,000 นี่ครับ clearing ไปด้วยพี่น้อง ขุดตอครับ เราต้องยืนด้านหลังพี่น้อง เพราะว่าด้านหน้านี่ ไปไม่ได้ครับ ย้อนแสง สนใจก็ติดต่อลีดเวย์พี่น้อง ถ้าเป็นเอฟ6นี่ จะมี คำว่ามาแคนอยู่ด้วยพี่น้อง เสริมความเก่งนะครับจากมาแคน ตอนนี้เร่งโหมด A นะครับ โหมดการทำงานใช้โหมด A พี่น้องมีทั้งหมด3โหมดนะครับ3โหมดนะครับ SUMITUMO นะครับ มีโหมด A ครับ โหมดแรกนะพี่น้อง โหมดที่ช้าสุดนะครับ แรงดีครับโหมดนี้ โหมด A ครับ โอ้ พัดกับพี่น้อง โหมด A นี่จะเป็นโหมดกำลังนะพี่น้อง โหมดต่อไปก็เป็นโหมด S นะครับ โหมด I พี่น้อง โหมด I ครับ แล้วก็โหมดสุดท้ายก็เป็นโหมด SP พี่น้องโหมดที่เร็วแรงทะลุนรกนะครับ3โหมดการทำงาน ปลายอาร์มก็เสริมเหล็ก3แจกนะครับจากโรงงาน ฝุ่นเยอะมากพี่น้อง โอ้ ขุดครับ เนี่ยต้องใช้ปุ้งกีพี่น้อง ในการ อัดขึ้นนะครับ สวัสดีไปยังทีมงานด้วยนะครับ ทีมงานป่าจิมครับป่าจิมสายเจม แกะกล่องSUMITUMOมานะครับ30 ชั่วโมงกันนี้ เมื่อกี้เราขึ้นไปลองแล้วพี่น้อง ก็โอเคอยู่ครับ กับ ลองระบบแป๊บเดียว สนใจก็ติดต่อลีดเวย์ได้ครับ1462โทรได้ทุกวันพี่น้อง หรือว่าจะโทรสอบถามคิงผักกางมุ้งได้ครับ062ครับ0864292กับค่าตัวนับ3.6 ล้านพี่น้อง ถ้าจำไม่ผิด เนี่ยโมดีไปเรื่อยๆพี่น้องเหมาะมากครับกับงานขุดตอนะครับ รากเยอะครับ โอ้ อัดฝุ่นกระจายเลย FC โอ้ ถอนแบบรัวๆครับ รถใหม่ครับพี่น้องแรงดี รกมากกับแปลงนี้ น่าจะเป็นป่าใสพี่น้อง น่าจะเป็นป่าใสครับ ป่าใสก็คือป่ารกนะครับ ป่าที่รกร้างมานานพี่น้อง เราก็กางร่มครับช่วงนี้ กาดร่มไม่ได้พี่น้อง โอ้ เจอตอใหญ่เลยพี่น้อง เจอตอใหญ่ครับ โอ้ โอ้ ดูความแรงครับ โอ้โหมีกระดูกพี่น้องมีกระดูกโอ้ แต่ก็ขึ้นครับ แต่ดูรากก่อนครับดูราก โอ้เดี๋ยวพี่น้องเราขอเลื่อนความ ตอใหญ่ๆพี่น้องแถวนี้ โอ้ขึ้นแล้วครับขึ้นแล้ว เรียบร้อยครับ เฮ้ย เอาดินออกพี่น้อง เลยครับก็โอเคครับจบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด subscribe นะกดไลค์กดแชร์ก็ฝากกดติดตามมาด้วยพี่น้อง เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าผมสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ